โอ้โห เยอะ มาดูสีฟ้ากันบ้าง 3 2 1 ไป โอ้โห โอ้โห 2 3สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้พบกับช่องเพียวชาแนลครับ วันนี้เราอยู่ที่
สระว่ายน้ำสรวงสุดาครับผม
สระว่ายน้ำสวนสุดาครับ ที่อำเภอ กันทรลักษณ์นะครับ ข้างโรงเรียนมาลี มาช่วยเด็กๆร้อนไหม
ร้อนมากครับมาลงน้ำ
เราคลายร้อนกันที่ตรงนี้นะครับ ส่วนนี้ก็จะเป็น ก็จะมีสวน อะไรเนี่ย
มังคุด
มังคุด
แล้วก็ทุเรียนด้วยกัน
ทุเรียน หน้านี้ก็หน้า ทุเรียน ทางออกผลเลยดูมีไหม ไหน
ตายแล้ว
นี่ไงมังคุดนี่เนี่ย ข้างในสวนก็จะมีเหมือนกัน นี่ไงมังคุดนะครับ เล็กๆยังไม่สุกต้นอ่อน ดีนะวันนี้คนไม่เยอะเท่าไหร่ครับ เดี๋ยวไปเล่นน้ำกัน Let's go
เล็กน้อย
โมบายตุงมีอาหาร เครื่องดื่มนะครับไปบริการลูกค้า ได้ชุดแล้วครับเดี๋ยวไปเปลี่ยนชุดกัน พอใจเปลี่ยนหรือยัง
ยังไม่เปลี่ยนรอเข้าอยู่อันนั้นห้องชายไปนู่นเลย
ห้องชายตรงนี้ใช่ไหม
ไอ้เก๋
เขาต้องอาบน้ำก่อนใช่ไหม
ไอ้เก๋ไม่ต้องอาบลงไปเลย
เปลี่ยนชุดแล้ว ยังพร้อมที่จะลุยแล้ว ฮะ อันนี้ก็จะเป็นสระเด็ก มีที่นั่งครับมีที่นั่ง นี่สระผู้ใหญ่ด้วยเนี่ยนี่สระผู้ใหญ่ ชูชีพไหน
ที่เป็นเขาเล่นเมื่อวานเลย เขาไปเล่น
เพียงเมื่อเพิ่งตื่น
หนูอยากลงเล่นกับป๊าป๊า
โอเค
หนูอยากลงเล่นสายใหญ่กับป๊าป๊า ถ้า
ได้เลย
มันไม่ลึกหนูจะให้ป๊าป๊าปล่อย
เล่นสระเด็กนี่ไหนสไลเดอร์นี่
ไม่เอา
ไม่ค่อยเล่น
ลงเล่นสนุน
อ่ะ
หนูไม่ชอบคนมันเยอะ
สระนี้ก็จะเป็นสระอนุบาลสระไม่ลึกเท่าไหร่ไหนยืนดิพอใจยืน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 
เข้มผมวะ
ประมาณ
น้ำเข้ม พี่หรือจะ
นี่ดูมี มังคุดด้วยเนี่ย
มังคุดครับ
แต่มันยังไม่สุกนะ มังคุดอยู่ใต้ริมสระเลย
โอ้ก็
ไอ้ย่า1 2 3น้ำใสขนาดเลย เด็กๆเป็นไงเด็กๆ
เดี๋ยวจะพาไปเล่นตรงด้านไหนสไลเดอร์ป้าพี่ไปกับหนูอ่ะ ป้า
อัดได้นั่นมันพื้นทึกเลยนั่น
ไปกับหนู
ไปตรงนู้น
ไปเร็วๆไปกับหนูป้า เร็วๆอายอายเอ้ย ไปเลยวิ่งไปวิ่งไป เดี๋ยวดิเดี๋ยวดิ ไม่อะไรออกอ่ะ เอาเลยนะ เอาเลยเอาแบบนี้
ใช่ทำจริงเลย เดี๋ยวเราไปเล่นซาเด็กกันบ้างสไลเดอร์เด็กเนาะ
มาแล้ว
เอาหัวใจไปก่อนไป
บายบาย
1 2 3
เอาอย่างต่อเนื่องครับ
เอาแล้วนะ โอ้โห
มาแล้ว
เดี๋ยวจะไปลองสไลเดอร์ว่าอันไหนมันจะลงแรงกว่ากัน ไอเมียน ว่าสองนะอันนี้อะไรจะลื่น โอ้ทางขึ้น รอคิวเหรอ ทางขึ้นก็มีต้นละมุดด้วยนะเนี่ย นี่ลูกใหญ่แล้วเนี่ย ลูกใหญ่แล้ว คิดว่าอันไหนมันจะลงเร็วกว่ากันเนาะ
ไม่รู้ลงเร็วกว่า
ฮะ ไปเลย ลง รอเลย
ก็ไม่ดูนี่
นี่เราจะลง3คนพร้อมกัน พร้อมยัง พร้อมแล้ว1 2 โอ้ยเร็วเว้ยตัวนี้ไปเร็ว เดี๋ยวเราจะลองสีส้มข้างหน้านะครับ ไปเลยโอ้โห เร็วกันเลย โอ้ โอ้โหทางขึ้นนี้ ระบบนิเวศ มีต้น ละมุด มังคุด ให้เพียวไปก่อน
ไปพร้อมกันไหมลูก
3 2 1ไป โอ้โห เดี๋ยวลองอีกรอบหนึ่งอีกรอบหนึ่งอีกรอบหนึ่ง ไป เดี๋ยวมาดูครับว่าอีกรอบที่สองไม่ต้องสลับเราได้สลับด้วยสลับด้วย สลับข้างเดี๋ยวมันเกี่ยวที่น้ำหนักหรือเปล่านะ ไปย่างสองสีนะ3 2 1มา พอใจมาเลย โอ้โห ลึกไหมอ่ะ
ลึกป้าป้า
ไม่ลึก ไม่ลึก
อยากเล่นอันนี้อ่ะมันจะผิว
อ่า
ขอเล่นตรงนี้ได้ไหม
เนี่ย
พี่ไม่
เอาเลย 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 เดี๋ยวมาไปว่ายน้ำเองไหมพี่พูดทำไม
ไม่มันลึก มันลึก
อ๋อ ตัวนี้หิวแล้ว โอ้โห ตัวจีนแล้ว เอานะ
เลย
เอานะ ลงมา
เอาถึงห้องน้ำ
จุ่มทำไมเนี่ย โอ้ไม่สูงเลย ให้เล่นน้ำนี่
ป๊าป๊าจับหนูป๊าป๊าปล่อยเฮ้ยเฮ้ยจ้าป๊าป๊าหนูมีอะไรจะบอก
ว่า
ป๊าป๊าหนูไปตรงนู้น
อ๋อจะตีขาวอ่ะ
ใช่
ลองดูโอเคโอเคโอเคไหม โอเคเนาะ ตีขาตีขา
ไม่หนูไม่ได้อยากตี
ตีขาตีขา ตีขา ตีขาตีขา
ไอ้เหี้ย
ตีขาลงเพียง อะไร อะไร
มันจะเป็นไรพอเพียงใส่ชูชีพ
อุ้ยไม่อย่าไปเลยมานี่ ไปเลยเด้อ
ตกใจหมดเลย
ผมตามันแดงมั่ววะ
มันตื้นมันตื้น
ลอยได้ไหม
มาดิเมฆ โอ้ยแปลกประหลาดดีกว่า มาดีกว่าไม่เล่นหรอ แปลกประหลาดเป็น เอ้าแล้วเมื่อกี้พอใจออกไป พอใจก็ไปแล้ว
ได้ไง
เป็นตาย เป็นตาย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 
อยู่นิ่งอยู่นิ่ง
ใครคนหรือว่าใคร
หลับตาดีๆอ่ะ
อ้าวใครตาย ใครไปไหน
ไอ้มุกไม่เดี๋ยวอ่ะ ไอ้มุกไม่ใช่อยากใช่แค่เดี๋ยวอ่ะ อยาก
ไม่เจอสักคนเลย เมื่อกี้จับใครได้คนนึง เฮ้ยใครอยากนะ
ใช่น้องทำไม
รอพี่
เอาไม่ได้เล่น แต่พี่เขาและพี่เขา
ไม่ได้เล่น
อะไร
หลับตาหน่อยสิ
ขยับได้อยู่บ่เนี่ย
ตาขยับไม่ได้
เนี่ยนี่ทำไมขยับไข่มุกขยับมาจะรอด
ใครขยับเป็น
ถ้าสัญญาว่าห้ามขยับก็ต้อง ห้ามขยับใช่ล่ะ หลับตา
เขียนได้นะเขียนได้ เรียงไปเลย
เล่นกับเขาอยู่นั่นน่ะ
เสร็จแล้ว
ปลาอะไรล่ะ
เตียงปลาตายตรงไปเลยตรงไปเลย
ตรงไปเลยตรงไปเลย ตรงไปเลยเลี้ยวซ้ายเลี้ยวซ้าย
นั่น
ดูซ้ายดูขวาเหรอ
ตรงนั้น
ไหนไหนนั่น
อุ้ยไฟหล่นอีกแล้ว นี่ไงนี่ไงลงไป
พี่เกียร์มุกเป็นเลย
พี่ไข่มุกมาตรงกลาง
แป๊บนึงอยู่ก่อน
หลับตาคนไหนหลับตา ห้ามหลับมองเห็น
เอาดิ
ปลาเป็นหรือปลาตาย ปลาตายหยุด ไข่มุกตรงไปเลยตรงไปเลย ตรงไปเลยไข่มุกตรงไปเลย
โอ้ย
ตรงไปเลยไข่มุกตรงไปเลย
โอ้ย โอ้ยเหยียบตีไฟมา
เสียงก็คืออะไรเนี่ยเบ้ย เบ้ยเบ้ยเบ้ยเหยียบที่ไหนมา ปลาเพชรหรือเปล่า
ไม่ถูกน้ำโม ไปเอ่ย
แกนเล็กๆแบบนี้เหมือนเมื่อกี้เลย เหมือนที่นโม
โมนะครับ เปลี่ยนคนดิเปลี่ยนคนบ้างดินั่น เปลี่ยนดิเปลี่ยนบ้างดิ
เอาเลย
เปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยน
เอาเลย
ไป เปลี่ยนบ้างดิ
มีจูเหมือนกันเดี๋ยวเลย จับเลย
ไม่จูเหมือนกันเลย
ตรงมาเลยตรงมาเลยดิไปเลย จับเลยจับตรงนั้นน่ะจับเลยจับเลยได้เลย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  กลับหลังมานิดนึง กลับหลังนิดนึง
ไปเร็วไปเร็วที่มาทางนี้เฉยเลยไอ้ที่มาเร็ว ขอโทษค่ะ
เอาเลยจับเลย มีสองคนเอาจัดเลยเอาคนไหน
เป็นอะไรกับพี่ไข่
อันนี้ เอ้าอันนี้ใส่หัว
อ้าวผมเห็นเป็น เฮ้ยมาแบบโห ตรงมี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 
ไปขวามือนิดนึงขวาขวานั่นแหละตรงนั่นแหละ ไปตรงนั้นแหละกลับมากลับมานิดนึง
ซ้ายมาซ้าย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 
กลับหลังมากลับหลังมา กลับมาเลยเดินมา เดินขอบมาเลย
โอ้ยผมอย่างนี้นะโม
ปลาเป็นนะฮะวันนี้ไปปลาเป็น
ซ้ายมือ ซ้ายมือ
อันนี้คือปลาเป็นนะปลาเป็นดิ้นได้ใช่ไหม ปลาตายอยู่กับที่
ก่อนเกินแต่หลังก็ได้แล้ว
ครับตอนนี้ตอนค่ำนะครับก็คนเริ่มเยอะนะครับ เริ่มมาเล่นเยอะแล้วนะฮะ ไงนะโมวันนี้สนุกไหม
ถูกมากครับ
นี่เริ่มมาแล้ว แล้วเราก็จะกลับแล้วนะครับ ครับวันนี้ก็เป็นการมาเล่น สวนน้ำสวนสุดานะครับอำเภอกันทรลักษณ์นะครับ ข้างโรงเรียนมารีนะครับ1 วันนะครับ แล้วพบกันคลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ